Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.
ช่วงบ่ายของอีกวัน ผมกลับจากเกาะล้าน กำลังเดินทางไปบางแสน ไปเที่ยวแบบ No Plan กับคนเพิ่งรู้จักกันครั้งแรก กับการชวนดูพระอาทิตย์ตกกันหลาย ๆ ที่ จะได้คำชวนและคำแนะนำจากคนในพื้นที่ในบางแสน และนี่เป็นอีกครั้งในการเที่ยวแบบ No Plan ทริปกับคนเพิ่งรู้จัก กับการมีเป้าหมายเดียวกัน หาที่ดื่มอะไรเย็นๆ และดูพระอาทิตย์ตกในหลาย ๆ ที่ สวัสดีครับ
เฮ้ยอันนี้อยู่ได้เหรอ
ได้ครับ
เอาไม่รู้นะนี่ พี่จะไปนู่น พี่ไม่รู้ว่าตรงนี้มันทำให้อยู่เดินได้ ก็อันนี้แบบเพิ่งเขียนสคริปต์เองในสมองเมื่อกี้เองเลย
ว่า
เออเดี๋ยวถามก่อนพรุ่งนี้กลับกี่โมง
พรุ่งนี้เหรอ กลับประมาณสายๆบ่ายๆนู่นน่ะ
อ่านั่นแหละก็ถึงต้องดูพระอาทิตย์ตกวันนี้เพราะว่า
อืม
มันไม่พอหรอกบางแสนวันเดียวอ่ะเพราะมันหมายถึงแต่ละที่มันไม่เหมือนกันไง
ครับ ใช่
ก็ที่นี่เดี๋ยวสักแบบอาจจะห้าโมงสี่โมงเย็นห้าโมงแล้วแต่แล้วแต่ดูวิวอ่ะแล้วก็
ครับ <chuckles>
ขับออกไปก็จะพาไปที่เขาสามมุกคือก็จะเลาะหาดวอน
อ๋อ ครับ
บางแสนหาดวอนนภาหาดบางแสนไปเขาสามมุก
ร้านนี้เขาก็จะมีโนบิตะ นาย นอนชิลไปไหม ว่าไงไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มไปไหน ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มไปไหน อ้าว มาอีกตัวหนึ่งแล้ว ไปไหน หลังจากได้นั่งชมวิว ชมบรรยากาศ เราได้สั่งเครื่องดื่ม คนละหนึ่งอย่างพอให้สดชื่น พอเครื่องดื่มหมด เราสองคนก็เปลี่ยนการเสพบรรยากาศไปร้านต่อไป เราสนุกกันได้ไม่นาน เห็นดวงตะวันกำลังจะตกดิน เป็นอีกทริปมาดูพระอาทิตย์ตกต่อจากเกาะล้าน เมื่อพระอาทิตย์ตก เป็นสิ่งที่บอกถึงการสิ้นสุด และการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง
I need you tonight. Together we can go crazy. We can put out the lights. Together we can go, we can go. I look straight in your eyes, and everything is so hazy. It is just you and I, and everything is so, thing is so. So call me out, call me out, baby.
นั่งจิบเบียร์กับดูพระอาทิตย์ตก ตอนแรกจะมาดูพระอาทิตย์ตก แต่พระอาทิตย์หายไปแล้ว
There you go. Baby, está gustosa a mi lado. Sabrosa y tan dulce como un mango. Una chica de Bahía con milagros. Gatita bien caro.
โอเคครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ร้านข้างในแล้วนะครับ เป็นร้านที่สะสมของเก่าแล้วของวินเทจของที่มีแบบคุณค่าทางจิตใจของแต่ละคน เดี๋ยวผมให้ดูครั้งนี้ก่อน ผมชอบสิ่งนี้มาก ตู้กระจกที่มีไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเรามาเจอกับเจ้าของร้านนะครับ ชื่อว่าพี่ยักษ์
สวัสดีครับ
นะครับ ตอนนี้มาจากไหนพี่
เอ่อตัวนี้มาจากฝรั่งเศสครับ
โอ้ฝรั่งเศส
ครับ
สามตัวเนี้ยต่างกันยังไงพี่
อยู่ที่ปีละรุ่นครับ ในยุคปี พันเก้าร้อยยี่สิบถึงสามสิบ วัสดุก็จะเป็นพวกหนัง เป็นพวกเอ่อวัสดุในยุคนั้น
อ๋อครับ
ครับผมในการทำ
ตัวนี้เราสามารถนั่งได้ไหมครับ
นั่งได้เลยครับ ก็จะนั่งสบายครับ สไตล์แบบวินเทจเนาะ
อ๋อ
ก็จะตาม texture ตามเรื่องราวของมันครับ ตามอายุตามอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
ก็อยู่ที่ความสวยงามของแต่ละตัวมากกว่า แต่มันก็จะมีเสน่ห์ของมัน
อืม มันรู้สึกแบบยวกไปเลย
รู้สึกนั่งสบายของสมัยก่อน
ใช่พอนั่งเรารู้สึกเหมือนเป็นมาเฟียเลยพี่ <laughs> ถ้าแบบมีไฟข้างหน้าแล้วใส่หมวกนะเหมือนใช่เลยอ่ะโอ้ตัวนี้เก่าเนาะตัวนี้ปีไหนครับ
ใช่ อ่าอยู่ในยุคประมาณปี พันเก้าร้อยยี่สิบถึงสามสิบ โดยโดยประมาณนะครับ
อืม สิ่งที่ผมเข้ามาผมชอบมากที่สุดเลยผมชอบตู้นี้มาก เป็นตู้กระจกใช่ไหมพี่ ตัวนี้ตู้ของปีไหนอะพี่
อ่าตู้นี้เป็นตู้ของอเมริกาครับ มันชื่อ Showcase ก็อยู่ปีประมาณ พันแปดร้อยห้าสิบ ขึ้นมาจนถึงประมาณปี พันเก้าร้อย
อ๋อ
พวกนี้ก็จะเป็น original เดิมๆของมันครับ
อืมรวมถึงหนังสือด้วย
อ่าหนังสือนี่จะเป็นไบเบิลในปี พันแปดร้อยสี่สิบ
โอ้
อยู่ในอ่าซีรีส์ใกล้ๆกัน
ครับโอ้
ดูได้ครับมามาดูได้
เฮ้ยขอดูได้เลยผมยังไม่กล้าหยิบเลยอะ
หนังสือก็จะบอกปี
เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูไบเบิลในสมัยก่อนปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์กว่าเนาะ
ซีรีส์ปีจะเป็นอย่างนี้ครับ
โอ้ นี่ครับหนึ่งแปดสี่ศูนย์อุ้ยเก่ามาก
อืม
แต่ถึงว่าหมึกยังไม่จาง
ใช่ครับ แต่ก็ตามอายุของเขาจะต้อง
อืม
รักษามันนิดนึงครับ
ครับอ่านไม่ออกแล้ว
มันก็ดูได้ครับ
หมวกใบนี้พี่
หมวกใบนี้อ่าเป็นของประเทศอังกฤษนะครับ
โอ้เมืองพอดีเลย
ใช่ เป็นลอนดอน
โอ้
ส่วนใหญ่จะเห็นเขาในหนังนะครับ ก็จะใส่แบบเป็นสูทไปงานไปอะไรพวกนี้ครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ลองใส่ลอง test ได้ครับ
เฮ้ยจริงเหรอพี่
ใช่ครับใส่ได้เลย
เก่งใจยังเลยอ่ะ
ลองเริ่มใส่เลย ใส่แล้วจะนึกถึงยุคนั้นเลยอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวขอ แต่แล้วก็ต้องนั่งโซฟา
ได้
ดีนะไม่มีไปด้วยอ่ะ
<laughs> ลองใส่ดูนะ
นี่ครับ โอ้
จะดูหล่อขึ้นมาทันที
เออเท่เลยอ่ะ เห็นแบบนี้ไม่ใช่ถูกๆนะ ราคาน่าจะเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน นะครับ อยู่ที่ความพึงพอใจของคนที่อยากได้ด้วย แล้วก็ ผมเห็นตู้เนี้ยผมชอบมากเลยพี่
ครับ
เป็นตู้แบบเหมือนเหมือนในหนังเรื่องไททานิกเลยอะ
<laughs>
ตัวเนี้ย โอ้ นี่คือเขาเรียกว่าตู้อะไรพี่
อ่านี่เป็นตู้ใส่เอกสารครับ ตู้ใบนี้ก็ตามเรื่องราว
อ๋อ
story ที่ได้ยินมาก็จะเป็นตู้ของผู้ว่าราชการรัฐนิวยอร์ก ครับในปี
อ๋อ
พันเก้าร้อยอะครับ
ครับ
อ่าพวกนี้ก็จะใช้อยู่ในหน่วยงานราชการ ของของนครนิวยอร์กครับ
อ๋อ
ก็จะมีเขาก็จะมี story ของเขาอยู่
อืม
ซึ่งมันอยู่ตรงนี้ไม่ทราบเห็นหรือเปล่า
อืมตรงนี้ อาจจะใช้แฟลชช่วยอุ้ยพี่เขาเปิดแฟลชให้ด้วย อืม เจมอะไรสักอย่าง
เจมส์ทาวน์ครับ
เจมทาว
อ่า เอ็น วาย ก็จะเป็นนิวยอร์ก้
โอ
สารของของของที่เขาโน้ตไว้
โอ้
ที่เขาโน้ตไว้ตามเนี่ยครับ มันเป็นเอกสาร
นี่ของแท้เลย
ใช่ครับ
ของสมัยก่อนโอ้ยังดีอยู่ในเนี่ย
ใช่เราก็จะเก็บเรื่องราวครับ คนที่ชอบของเก่า
อืม
ยุคปีก็เหมือนเหมือนอ่าบ้านเราอะครับที่แบบว่าเปลี่ยนผู้ว่าเปลี่ยนอะไรก็จะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเรื่องราวของเขาไป
ครับ อ๋อ
ตู้ใบนี้ครับจะอยู่ในยุคปีผลิตในปีนั้น
ครับ อ๋อ
อ่าแต่เรื่องราวพวกนี้ก็จะมาตามเรื่องราวของ คนที่ใช้ในยุคของแต่ละยุคเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆกระดาษ
อืมอันนี้คือกระดาษเลยพี่ขอจับได้ไหม กระดาษโอ้
จะมีตั้งแต่ปีพันหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดจนถึงเท่าไหร่ แล้วก็อันนี้ก็เปลี่ยนขึ้นมาว่าเป็นปีเท่าไหร่เท่าไหร่ขึ้นมา คือใช้กันมาอย่างต่อเนื่องครับ
อ๋อ
จนหมดวาระของเขาเขาก็ได้ถูกออกมาจาก
ครับ อุ้ยแต่ว่ากระดาษนี้ดีนะหมึกหมึกยังไม่ละลายยังไม่ซึมสักเท่าไหร่
ใช่ เป็นกระดาษที่ดีนะ ออกเป็นกึ่งกระดาษไขนะ
อ๋อเหมือนเขาไปแปะตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ใครมาก็เปลี่ยนไปเรื่อยอ่า
โอ้ อืมครับ
ตามเรื่องราวของ ของคนที่อยู่ในณปัจจุบันตอนนั้น
อืมครับผมครับแล้วนี่ไฟนี่เกี่ยวด้วยไหมพี่
ครับผม ไฟนี้อ่าเป็นไฟของฝรั่งเศสครับ
อยากให้ดูไฟครับ
มันชื่อ
โอ้
อาร์ จี Lamp เป็นปีประมาณปีพันเก้าร้อยสี่สิบ
แต่ดูเหมือนแบบเหมือนของใหม่เลยอะ
ใช่ใช่ก็
แต่ว่ามันเก่าแล้ว
ตัวหลอดไฟเราได้ได้หามาเปลี่ยนให้ใหม่ให้มันดูสมบูรณ์มากขึ้น
อืม อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่ารุ่นอะไรพี่
อันนี้เป็น Lambretta ครับ Lambretta รุ่นนี้เขาเรียกโดยรวมเขาจะเรียกเวสบ้านเราจะเรียกเวก้าแต่จริงๆแล้วจะมีแยกย่อยไปจะมีรุ่นลูน่า
อ๋อ
เวก้า
อ๋อ
อ่า คอมมิเนต้าป่ะ
ครับ
คือฝรั่งที่ต่างประเทศจะมีแยกย่อยเยอะ
อืม
แต่บ้านเราก็ที่มีจะมีเป็นลูน่ากับเวก้า
อ๋อ ครับผม แต่ตัวนี้ยังขับได้อยู่ใช่ไหมครับ
ยังใช้งานได้อยู่ปกติครับ ก็เอาไว้ขี่เล่นกัน
อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับพวกคนชอบแล้วก็นักสะสมครับ
ผมเห็นรถเป็นสไตล์วินเทจ เหมือนในหนังสมัยก่อนเลยเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดู คันนี้พี่
ครับผม อันนี้เป็นเชฟโรเลตครับอ่าเขาเรียกรุ่น ซี สิบ ในคำทับศัพท์ที่คนเล่นกันก็คือ ซี สิบ หรือไม่ก็เป็นรุ่นหน้าแก๊ป
อ๋อ อืม
ครับผมก็ปีประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบถึงหกสิบหก
ครับ
ครับ แต่ตัวนี้น่าจะเป็นอยู่ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้าถึงหกสิบหก
อ๋อ แต่อันนี้ยังขับได้อยู่
ก็ใช้งานได้ปกติเหมือนกันครับ
ว้าว นี่เชฟนะครับ ถ้าใครสนใจอยากไปดูของวินเทจก็มาติดต่อพี่ยักษ์ได้
ครับผมหรือติดตามช่องออนไลน์ก็ได้ครับ
อ๋อครับ
ก็จะเป็นอ่า Instagram เป็นยักษ์ Antique Shop ครับ ก็ที่
อ๋อ
Facebook ได้ครับ Nantasit Ackharapanyawit
อ๋อ ถ้าใครอยากมาดูก็มาติดต่อก่อนใช่ไหมครับล่วงหน้า
อ่า สอบถามได้เลยครับ พูดคุยกันได้เลยครับ
อืม
ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ
บ๊ายบาย <laughs> ได้ห้องพักแล้ว พี่ๆเขามาส่ง เออ สองสองสี่อยู่ชั้นไหนวะ สองสองสี่ แต่เมื่อกี้ชั้นสองถูกแล้ว สองสองสี่ ว้าว ห้องพักที่เราจองไว้แล้วครับ คืนนี้อยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ บาท เหลือห้องสุดท้ายด้วย ผมก็ยังมีอาการมึนๆ จากการแฮงเอาท์เมื่อวาน กลับที่พักต้องเช็คเอาท์ก่อนเที่ยงวัน มีสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในแต่ละวัน คือกาแฟ ผมได้เรียกแกร็บไปร้านกาแฟกับเจ้าของแชมป์เอสเย็น สองศูนย์สองสาม ล่าสุดในปีนี้ ได้มา set up เครื่องให้กับทางร้าน เอาอเมริกาโน่หน่อยครับ ไม่หวาน โฮมสมูทตี้ ที่มีเครื่องดื่มสุขภาพและกาแฟ ร้านที่อยู่ข้างๆกับร้านวินเทจที่ผมมาเมื่อคืน ผมได้พูดคุยเรื่องกาแฟกับบาริสต้า ที่ให้ความใส่ใจในการทำเครื่องดื่ม ทำให้ผมสดชื่นในวันนี้